แต่ไอตัวนี้เนี่ย อาจารย์เชื่อว่าเนี่ยมาหินแห่นะครับนี่
โอ้
หินแห่ธรรมดาละหินแห่เนี่ยเอามาบดมาทุบมาบด
โอ้มัน มันคือแก่งแท้เนาะ เฮ้ยมันจะไม่เป็นเสื้อเกราะเสียบ่ในอนาคต
มันบ่ฮู้กันนะครับแต่แต่ว่าพอพอหินแห่ตัวนี้ผมเอามา
อืม
มาบดบดแล้วก็
อื ม
บดจน ละเอียดนะเนาะ แล้วก็
อืม
ตอนแรกเนี่ยหินแห่เพียวๆเนี่ยเผาเนี่ยมันสิบ่มันวาวไปเนี่ยมันสิเป็นคือ ด้านๆคือตะกั่วด้านๆนี่นี่ผมเอาอันนั้นเติมเข้าไปเอาดินบ้านเราเอิ้นดินตับมาเนาะอาจารย์รู้จักบ่
อืม ครับครับ
เอ่อที่ที่มันแข็งๆนะครับเอามาบดใส่เข้าไปเนาะพอดินตับมาก็จะไปซอยละให้ไอ
อืม อืมอืมอืม
ให้หินแห่นี่ละลาย เนี่ยก็ก็เป็นอีกสีหนึ่ง
อืม โอ้สวยสวย เป็นให้ สีโลหะเนาะ
ครับสีโลหะครับ
สีโลหะสีบอกออกความเข้มขรึม
ครับ
โอ้โหเนี่ยมันต้องต้องแข็งมากเลยเนี่ยเพราะขี้หิน
<laughs> แต่แต่มันพอพอพวกนี้พอมันกลายเป็นเคลือบมันเกิดกลายเป็นมันเกิดความแข็งไปซ้ำแค่แก้วนะอาจารย์มันเป็นผลึกแก้ว
อ๋อ อืม
แต่สีที่บนบนสีบอแมนแข็งเป็นโลหะนะ มันจะกลายเป็นผลึกแก้ว
อืม
จากทำเตา
เตาฟืน
เตาฟืน
คือย้อนย้อนอดีตไปใช้ของโบราณที่สุด
แม่นะครับส่วนหนึ่งก็ย้อนอดีตนำแล้วก็ แล้วก็ เตาฟืนเนี่ยมันให้ ให้ให้สีออกมาที่หลากหลายกว่า
อืม
คือเตาแก๊สเปิดมาทั้งเตามันก็จะเป็นเหมือนกันแบบนี้
อืม
แต่เตาฟืนเนี่ย มันก็จะมีทั้งมันวาวมีทั้งเคลือบมีทั้งขี้เถ้าอย่างที่ปลิวออกมาถ้าถ้าเกิดเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปพันสามมันก็ ความหลากหลายในชิ้นงานในเตาหนึ่งมันก็ยิ่งเยอะ
มันทำให้ผมคิดถึงคำพูดคนโบราณเนาะที่เกี่ยวกับธรรมะเนาะธาตุในร่างกายมันมีความสมดุลของดินน้ำลมไฟ
ครับ
อันนี้ ไฟจากธรรมชาติ
ครับ
ไฟจากพืชมันก็มาจาก
ใช่
มาแต่ส่วนอันนี้แก๊สเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
เออ ครับ
มันมันเป็นอีกอย่างใหม่มันเลยแข็งออกมาด้าน
ครับ แม่
แต่ถ้า นี่ ถ้าได้ฟืนได้ไฟจากธรรมชาติจริงๆมันเนียนมันสวย
ม ครับ ครับ
มันเข้าถึงจิตวิญญาณมากกว่า
ฟืนที่เอามาเผาเนี่ย แต่ละประเภทมันก็จะให้ความเงาที่แตกต่างกันอีก คือคือคือไม่ใช่ว่าฟืนอีหยังก็คือกันหมดบ่แม่น
อืม อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ขี้เถ้าของไม้ชนิดนั้นนะมันมีค่าความเป็นด่างมากน้อยแค่ไหนด่างมากก็ยิ่งให้สีที่แตกต่างมาก
อืม อืม อืมครับ
ด่างน้อยก็ให้สีออกน้ำตาลประมาณนี้ถ้าด่างมากก็จะออกอมเขียวอมอย่างไป
อืม อืม
เรื่องเตาเนี่ยผมโอเคแล้วระบบเทสระบบไอทางเดินลมทางเดินไฟ แล้วก็รูปทรงอย่างต่างๆมันชัดละทีนี้ผมจะย่อขนาดมันลง มาจึงทำอีกเตาอีกเตาหนึ่งย่อขนาดมันลงครับ ทีนี้พอย่อขนาดมันลงต้นทุนมันก็จะน้อยลง
อืม
แล้วผมจะ ให้ไอ้พวกนักออกแบบเนี่ยมามามาถอดแบบเขียนเป็นพิมพ์เขียว
อืม
ทีนี้พอผมมีพิมพ์เขียวตรงเนี้ยน่ะ ที่ผมคิดเอาไว้เนาะผมคิดว่า มันไผสนใจงานพวกเนี่ย มาเอาพิมพ์เขียวกับผมไปเดี๋ยวผมไปพาเฮ็ด ถ้าใครอยากได้หาไปผมจะไปพาเฮ็ด
อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดย่อย่อสเกลมันลงเป็นเตาที่น้อยลงมาเนี่ย
อืม
เขาคือเตาอยู่นั้นมันสี่แผ่นเนาะมันย่อมันเหลือเตาขนาดแผ่นเดียวเนี่ย ต้นทุนในการทำเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณ บ่เกินห้าพัน ที่เหลือเป็นแรงงานที่
อืม
ที่จะต้องค่อยเฮ็ดซึ่งผมคิดว่าห้าพันเนี่ย
อืม
แล้วมีเตา มีเตาเผาเป็นของเจ้าของ ใช้ฟืนพ่อมใช้วัสดุในท้องถิ่น
อืม
เดี๋ยวผมก็สิพาไปหาดินในท้องถิ่นเจ้านั่นแหละไปหาดินมาลองมานั่นแหละก็มีเตา
อืม อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมแพลนเอาไว้นะครับว่า พอเคลียร์ตรงนี้เราปุ๊บ ผมก็ตั้งเป้าไว้สักปีละ สักสิบเตา <laughs> เครือข่าย
อืม
ปีละสิบเตาแต่เดือนละเตาประมาณนี้
ถ้าไม่ใช่ เอ่อผลิตภัณฑ์เป็นลักษณะนี้เป็นเครื่องประดับเป็นดอกไม้เป็นสามเหลี่ยมเป็นดาวเอ่อเป็นไปได้ไหม
อันเนี้ย งาน pottery น่ะมันมันแตกออกไปได้เยอะมากๆครับไอกระถางนี่คือเป็นเสี้ยวหนึ่ง
อืม
ถ้าถ้าพอเป็นกระถางก็จะเป็นงานพวกอย่างอย่างอย่างพวกนี้แหละงานงานจอกกาแฟ
อืม
tableware
อืม
dipper
อืม
หรือก็หรือว่าจะเป็นตุ๊กตาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเนี้ย
อืมอืมอืม
หรือจะเป็น โมบาย
อืม
เพราะว่าเสน่ห์มันมีเสียงเสน่ห์มันคือเสียงแต่ที่ถ้าทำโมบายมันก็จะมีกุ้งกิ้ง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 เป็นโมบายเป็น
อ่าใช่ อ่า
ของประดับตกแต่งเป็น นี่นะถ้วยจานโอ้ไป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 ได้เยอะ
ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนะ
มี อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดผมอยากทำกระดุม
กระดุม
กระดุมใส่ ทำไมเราต้องไปซื้อกะลาจากทางเหนือมาใส่ผ้า
อืม
ผ้าคามมันบ่ล่ะ
ครับ
แต่ทำไมเราผมอยากทำกระดุม
อืม
กระดุมเสื้อเนี่ยนะ
เสื้อตึงตัวเขียนชื่อของเจ้าของลง
ครับอาจจะเป็นเอกลักษณ์สมมติว่ากระดุมของสกลนคร
อ่า
กระดุมของนครพนมกระดุมของนู่นอำเภอนู่นนี่นั่นของหน่วยงานนั่นหน่วยงานนี่
อืม อืม อืม
ให้มันมีเอกลักษณ์ทำไมต้องไปซื้อกระดุมกะลามาใส่ผ้าสวยๆในบ้านเราเนาะผ้าคามผ้าอะไรเรา
อืม อืม
แล้วก็กระดุมกะลา
อืม
ผมอันนี้คือได้แต่คิดเพราะว่ายังไม่มีเวลาทำมี
เดี๋ยว
อันนี้ planning เอาไว้ planning เอาไว้แต่แต่จะทำในอนาคตอาจจะทำ
อ่า อืม โอ้ โมบายเป็นหน้าคนเนาะ
แล้วถ้าเกิดมาทำเป็นหลายๆอย่างหลายๆแล้วแต่จินตนาการที่เรามี
อืม